รอยช้ำ จ้ำเลือด อาการที่เกิดขึ้นตามผิวหนังของร่างกาย หลายคนมองเป็นเรื่องปกติ แต่ในบางรอยช้ำอาจเกิดจากบางโรคได้ค่ะ รอยช้ำเป็นการบาดเจ็บบริเวณผิวหนังที่เกิดขึ้นจากเส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังแตก และมีเลือดสะสมอยู่ใต้ผิวหนัง ทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นเกิดเป็นรอยช้ำขึ้นมา ซึ่งจะหายไปเองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดรอยช้ำ เกิดจากการกระแทกอย่างรุนแรง ยาบางชนิด ขาดสารอาหารบางอย่าง เช่นวิตามินซี ผู้ป่วยที่เป็นโรคตับวายหรือไตวายเรื้อรัง การติดเชื้อไวรัสบางชนิด เช่นไวรัสเดงกี เกล็ดเลือดต่ำ หรือเกล็ดเลือดทำงานผิดปกติ และมีความผิดปกติของระบบการแข็งตัวของเลือด รอยช้ำแบบไหนที่ส่อแววความไม่ปกติ หากรอยช้ำที่เกิดขึ้นไม่สามารถหาสาเหตุที่แน่ชัดได้ หรือรอยช้ำที่มีขนาดใหญ่ เกิดบริเวณหลายตำแหน่งในร่างกาย หรือมีอาการร่วมอื่นๆ เช่น ไข้สูง อ่อนเพลีย เจ็บบริเวณรอยช้ำเพิ่มมากขึ้น รอยช้ำ เสี่ยงโรคอะไร ภาวะไขกระดูกทำงานบกพร่อง โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว รอยช้ำที่เกิดขึ้นในบางครั้ง อาจเป็นอาการที่บ่งบอกโรคหรือภาวะผิดปกติของร่างกายบางอย่างค่ะ โดยเฉพาะโรคในระบบเลือดหรือหลอดเลือด โดยโรคที่อาจเป็นไปได้เช่น โรคเกล็ดเลือดต่ำ หรือมีภาวะเกล็ดเลือดทำงานผิดปกติ ไม่ควรมองข้ามหรือนิ่งนอนใจกับอาการฟกช้ำที่ผิดปกติ เพราะอาจเป็นสัญญาณของระบบเลือดที่ผิดปกติค่ะ ซึ่งอาจเป็นวงจรของความเจ็บป่วยร้ายแรงในอนาคตได้ด้วยค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดจาง หรือเลือดหนืด ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือดและเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณคุณภาพการไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี เสริมสร้างพลังชี บำรุงเลือดเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า